น้อง เพราะว่าน้องไม่มีพ่อแม่ อยู่ตั้งนานแล้ว แล้วเขาก็ให้ของขวัญพี่ <laughs> ใช้ไม่ได้ ไอ้แม็ก กับพี่เขา พี่เวลาออกไปข้างนอกต้องใส่แมสด้วย น้องเขาก็เลยใส่เอาแมสมาให้พี่เขา ขนาดน้องเขายังใส่ เพราะมันตอนนี้มีเชื้อโควิด ชึบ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  ชึบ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 อู้ขาทำมาอย่าว่าแม่ไม่เอาคุณพ่อก็ไม่เอาอะไรแต่เธอเลยอย่าว่ามีพ่อแม่เลย มีพี่คนแรกที่แหละเอามีพ่อแม่ เราจะทำให้ดีแล้ว พี่ครับพี่ครับ ค่ะ พี่เก่งจะเออโอ้น่ารักจังเลยแล้ววันนี้จะอะไรอยู่จ๊ะ อืมพี่ชอบสีชมพูนะจ๊ะ โอ้สอนทำภาษาอังกฤษเหรอ สอนทำภาษาอังกฤษ หนึ่งเหรอพ่อ พ่อเบิ้งเครื่องอย่างอยู่ พ่อเบิ้งเครื่องของที่พ่อให้หนูเบิ้งติ
อือฮึ
เอา หนูสิเบิ้งหนูสิเฮ็ดละหนูว่าสิเอาโทรศัพท์มาวางของพี่แล้วก็เบิ้งแล้วก็เฮ็ดละครไปนำ
เฮ็ดละครก่อน
อุ้ยโห
เป็นอิหยังลูก
หนูก็เฮ็ดละครเนี่ยเหมือนเดิมเลยหนูก็ฟังไปนำ
อ๋อ
หนูแค่ฟังเฉยๆเลยหนูก็เฮ็ดไปเลย
มัน เอ้า แล้วยามเว้ามันจะบ่สวนกันติ
ก็สวย
เทิงละ เทิงสิเว้าละครเทิงสินั่นน่ะ
หนูพูดแห้งกว่าละหนูพูดแห้งกว่าการ์ตูนอีก
แม่นบ่ สิบ่หลงบทติ
บอกจะต่อ ฉันจะอยู่ตรงนี้แล้ววันที่เธอให้อภัยอุ้ยมันก็หนังบ่ได้เลยนี่
มันก็สามทุ่มแล้วเนาะ ตุ๊กตาหมีก็อยากนอนเนาะ
ตุ๊กตาหมีมันนอนอหย่างมันนอนบ่ได้ดู
เอ้า เขาอยากนอนบ่ได้เขาก็นอนเป็นคือกัน แต่เบิ่งเปยังเขาบ่กินข้าวบ่โตใหญ่ปานนี้เดะ
นี่ของขวัญ ของหวัญ ของหวัญนะ ของหวัญ
อืม อืม
คือมีแมสข้างในนะฮะ
อือฮึ
คือแม่หนูเอง
อือฮึ
แต่หนูเอามาทำเป็นละครเฉยๆแล้วก็ใส่
อืม
ไม่ใช่ใส่นะฮะใส่ข้อมือ
อืม
อยู่ในกล่องบาร์บี้ และก็หนังสือให้คุณแม่อ่าน
อือฮึ
ขอโทรศัพท์หน่อย
เอาไปทำอะไรคะ
ดูการ์ตูน
ถ้าไม่ได้ดูล่ะ
ไม่ทำ แม่อยากกระดิกมันจะล้ม
เอา
ตุ๊กตาหนูจะล้ม
เอาขอเล่านิทานหนึ่งเรื่องให้เลยค่ะเอาเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ได้ ขอฟังหนึ่งเรื่อง
นอนพ่อเอาการ์ตูนมาก่อนพ่อไปถ่ายอันนู้น เร็วเร็ว
ไอเดียมายัง
มาแล้ว
พันเตตัวเนาะ
โอเค
ไอเดียมายัง
ฟันเต้
<chuckles>